ลูกเบาหลานเบาเลยครับ
เจ้า
อันนี้หลานเนาะ
ลูกกับหลาน
เออ ไม่เรียนเหรอซูเปอร์แมน แต่ตู้ไม้ที่นอนเนี่ย ฝุ่นนักลงไปต้องมาปัดปล่อยเนาะ
เขาพังมันจะยศแล้วนะมันแตกใกล้ฟังมันไปนะ
เออไหลมาติ๊กๆเนาะ
ครับ แล้วเครื่องมันมีนักหลายกัน
เออฝากแหละ
ก็เก็บค่าเจ้าค่ะเก็บค่าเจ้าเออ
เก็บกับเจ้าก็แหละ เก็บกับเจ้าก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อมีลูกเบาหลานเบาด้วยครับ
นี่นี่
อันนี้หลานเนาะ
ลูกกับหลาน
อืม
นี่รองสีครับรองสีกวินนะครับเนาะเป็นเป็นตัวแทนของค่ายตัวแทนของผู้จัดการเอาของมามอบให้เนาะเป็นกำลังใจกันสู้ต่อๆกันไปเนาะ
ไอ้คนบ้านนี่ตัวน้อยๆแต่ว่า ที่ที่อายนั่นกับตัวน้อย
อันนี้เหมือนเกิดหน้าแรกนะครับเดือนเมษา อันนี้แม่ปีจมูกนะไหมเนาะเวลาใส่นึกเอาด้านสีฟ้าออกเนาะเอาด้านเล็กไปทางบนเนาะ
เจ้าก็ขอขอบคุณเจ้านัก
ๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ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 โอกาสหน้า